ขอโอกาสค่ะพันเต เมื่อวานอ่านเรื่องภพภูมิค่ะพันเต การเกิดสังคมมนุษย์นะคะ
คุยเรื่องนี้กันหน่อยก็ได้เนาะ วาเสฏฐะและภารดวาชะ มีสมัยซึ่งในการบางครั้งบางคราว โดยการล่วงไปแห่งการนานไกล ที่โลกนี้จะพินาศ เมื่อโลกกำลังพินาศอยู่ โดยมากเหล่าสัตว์ ตรงนี้น่าจะเป็นสัตตานังนะ ย่อมเกิดในอาภัสรพรหม ชั้นหนึ่งคือพรหมกายิกานังมีอายุกัปหนึ่ง ชั้นสองหรือว่ากรุณาเนี่ย อาภัสระเนี่ยอายุ2 กัป มุทิตาตติยฌานฌานสาม ก็คือเทวดาชั้นรูปภพชื่อว่าสุภกินหะ มีอายุ4 กัป ส่วนอันที่สี่คืออุเบกขา ก็คือเทียบเท่ากับจตุตฌานฌานสี่ ก็คือชื่อชั้นนั้นเรียกว่าเวหัพพละ มีอายุ500 กัป
ขอโอกาสครับ ผมเคยสงสัยอยู่ครับพันเตครับว่า อันเนี้ยครับที่ว่าอายุหนึ่งกัปเนี่ยหมายถึงว่าถ้าเราแค่แตะฌานหนึ่งสักครั้งหนึ่งเนี่ยด้วยความที่กุศลที่เราเข้าไปแตะฌานหนึ่งเนี่ยเราก็มีโอกาสก็คือเหมือนว่ามันอัตโนมัติเลยก็คือเป็นพรหมหนึ่งกัปหรือว่า เราต้องแตะบ่อยๆแล้วแตะแล้วแช่แล้วอะไรแบบนี้
ไม่ใช่แต่ครั้งนึงพระองค์บอกว่าต้องอยู่ด้วยความคุ้นชินเคยชิน คือเราอยู่กับมันจนชินแล้วอ่ะ เป็นประจำได้เพราะฉะนั้นฌานหนึ่งก็อย่างที่พระองค์บอกมันจะต้องออกจากกามให้ได้ก่อน ถ้าในความคิดเราเนี่ยมันยังวนอยู่แต่เรื่องโลกอ่ะมันก็จะเข้าฌานหนึ่งได้ยาก อันนี้แหละต้องอยู่กับมันให้คุ้นชินแล้วก็สามารถจะเข้าตอนไหนก็ได้อันนี้เรียกว่าอยู่จนคุ้นชินละ ถึงจะมีโอกาสได้พรหมกายิกา เมื่อเราตายไปในขณะนั้นน่ะ สมมติเราตายไปในฌานหนึ่งขณะนั้นเราเข้าสมาธิอยู่ ก็เนี่ยอายุหนึ่งกัป ความแตกต่างระหว่างปุถุชนกับอริยะเนี่ยนะ บุคคลบางคนในโลกนี้เพราะสงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลายบรรลุปฐมฌานนี่เข้าฌานหนึ่งได้ใช่ไหม มีวิตกวิจารมีปิติสุขเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่ เขาย่อมชอบใจปฐมฌาน ปรารถนาปฐมฌาน และถึงความยินดีด้วยปฐมฌาน เขาดำรงอยู่ในปฐมฌานน้อมใจไปในปฐมฌานอยู่มากด้วยธรรมนั้นเห็นปะ ไม่เสื่อมจากธรรมนั้น เมื่อทำกาละย่อมก็ถึงความเป็นสหายของเทวดาเหล่าพรหมกายิกา ต้องอยู่ให้มาก ไม่งั้นเข้าไปเกิดเป็นพรหมชั้นพรหมกายิกาไม่ได้ ภิกขุทั้งหลายกัปหนึ่งเป็นประมาณอายุของเทวดาเหล่าพรหมกายิกา ปุถุชนเห็นปะยังเป็นปุถุชนอยู่นะ ดำรงอยู่ในชั้นพรหมกายิกานั้นตราบเท่าตลอดอายุ ยังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้วย่อมเข้าถึงนรกบ้างกำเนิดเดรัจฉานบ้างเปรตวิสัยบ้าง ยังไม่รอดนะ เพราะว่ายังไม่เห็นอริยสัจสี่ ส่วนสาวกของพระผู้มีพระภาค ดำรงอยู่ในชั้นพรหมกายิกานั้นตราบเท่าสิ้นอายุ ยังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นสิ้นไปแล้วย่อมปรินิพพานในภพนั้นเอง อันนี้พระองค์บอกว่านี้เป็นความผิดแผกแตกต่างกันระหว่างอริยสาวกผู้ได้สดับกับปุถุชนผู้ไม่ได้สดับในเมื่อคติอุบัติยังมีอยู่ ในเมื่อคติอุบัติยังมีอยู่หมายถึงว่าเมื่อยังมีการเกิดอยู่ อันนี้คือความต่างกัน คือสรุปว่าคือการเข้าสมาธิไปแล้วต้องพิจารณาเห็นเกิดเห็นดับด้วย ไม่ใช่เข้าไปอยู่เฉยๆโดยไม่เห็นอริยสัจสี่ได้แค่ศีลกับสมาธิปัญญาไม่เกิด เพราะว่าไม่เห็นเกิดดับ เข้าไปนั่งทำให้จิตสงบเฉยๆ
โยมก็โอกาสค่ะพันเตค่ะ โยมก็ใครควรว่าที่ไปยึดติดเนี่ยคือมันเป็นเรื่องสมมุติ ที่เราไปสมมุติว่าเราชื่อสมควรเราเกิดมาแล้วเรามีไอ้นั่นไอ้นี่ สมมุติว่าบ้านนี้เป็นบ้านของเราสมมุติว่ารถนี้เป็นรถของเรา แต่เรื่องจริงแล้วมันเป็นเรื่องปรุงแต่งขึ้นมา แม้แต่ร่างกายของเรานี้มันก็ปรุงแต่งขึ้นมาด้วยธาตุดินธาตุน้ำไฟลมมันก็เอามารวมกัน มันถึงปรุงแต่งขึ้นมาเป็นสังขารทั้งหลาย แล้วมันก็ไปถึงว่าที่เราพอใจเนี่ยมันคือสัตตานังที่มันไปเกาะตรงไหนพันเตเปรียบเสมือนกาวที่มันไปหยด เพราะความพอใจนั้นอ่ะเราถึงไปยึดไปยึดไปยึดคิดว่าเป็นของเราของเรา
ใช่ ใช่
แต่จริงๆแล้วใครควรดูแล้วมันไม่มีของเรา มันเป็นแค่ธรรมชาติขึ้นมาขึ้นมาเท่านั้นเอง
ใช่
ค่ะอันนี้มันคือความคิดใช่ไหมคะพันเตคะ
การใคร่ควรทำ
ค่ะ ก็ยังอยู่ในหมวดที่ใครควรทำแต่ถ้ามันปิ้งขึ้นมาอย่างนี้มันก็สมควรที่จะใครควรแบบนี้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
ค่ะ
ใคร่ควรไปเรื่อยๆจนสุดท้ายแล้วมันยอมรับจริงๆว่ามันใช่จริงๆ
อ๋อถ้ามันมาอย่างนี้แล้วเราใครควรไปเรื่อยๆเนี่ย บ่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะยอมรับของมันเองใช่ไหมคะว่ามันเป็นธรรมชาติจริงๆ
ใช่ ใช่
ค่ะ
ที่องค์เรียกว่าเป็นสัญญาที่เป็นส่วนของวิชา ทำให้เรามีความรู้ละเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่ของเราอย่างที่โยมพูดอ่ะมันเป็นเรื่องสมมุติทั้งหมด
เป็นเรื่องสมมุติค่ะ
อยู่ที่ว่าเราเข้าไปยึดมันเอง
ค่ะ
มันก็เลยเป็นตัวเป็นตนขึ้นมา เมื่อกี้ถึงไหนละ มันจะมีอยู่ช่วงนึงที่องค์บอกว่าโลกพินาศเลย ที่พระอาทิตย์7ดวงอ่ะ มหาปฐพีละลายใช่ไหม ส่วนมาก การติดทั้งหลายเนี่ยก็จะไปบังเกิดที่อภัสระ สัตว์เหล่านั้นได้สำเร็จทางใจ มีปีติเป็นอาหาร ฌานสองก็คือมีปีติเป็นอาหาร มีรัศมีซ่านออกจากกายตนเอง สัญจรไปได้ในอากาศ อยู่ในวิมานอันงามสถิตอยู่ในภพสิ้นกาลนานยืดยาวช้านาน
ขอโอกาสค่ะพันเต การเกิดตรงนี้ก็คือหลังจากที่โลกแตกแล้วสิคะพัน็เต
ก นี่ไงที่บอกว่าโลกพินาศแล้ว
ค่ะ
พอโลกพินาศระบบสุริยะจักรวาลมันก็พังไปด้วย พระอาทิตย์ก็ไม่มีพระจันทร์ก็ไม่มีอะไรมันก็พินาศไปหมด วาเสฏฐะและพระราชวาชะมีสมัยซึ่งในบางครั้งบางคราว โลกนี้จะกลับเจริญขึ้น เมื่อโลกกำลังเจริญขึ้นอยู่โดยมากเหล่าสัตว์พากันจุติ ก็คือตายจากอภัสระ ลงมาเป็นอย่างนี้ มนุษย์เริ่มเกิดแล้วนะ สัตว์เหล่านั้นได้สำเร็จทางใจมีปิติเป็นอาหารรัศมีซ่านออกจากกายตนเองสัญจรไปได้ในอากาศอยู่ในวิมานอันงาม ก็คล้ายๆกับพวกอภัสระเหมือนกันแต่เป็นมนุษย์นี่แหละ มนุษย์สมัยนั้นมีกายสำเร็จทางใจมีปิติเป็นอาหาร แล้วก็มีรัศมีซ่านออกจากกายตนเองสัญจรไปได้ในอากาศ สมัยนั้นจักรวาลทั้งสิ้นนี้เป็นน้ำทั้งนั้น มืดมนแลไม่เห็นอะไร ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ก็ยังไม่ปรากฏเห็นไหม สมัยนั้นน่ะมนุษย์เนี่ยใช้แสงจากตัวเองเนี่ยสัญจรไป ดาวต่างๆก็ไม่มี กลางวันกลางคืนก็ไม่ปรากฏเดือนและปักก็ไม่ปรากฏฤดูและปีก็ยังไม่ปรากฏเพศชายและเพศหญิงก็ไม่ปรากฏ สัตว์ทั้งหลายถึงซึ่งการนับเพียงว่าสัตตะเท่านั้น ก็คือมีขันธ์ห้า มีวิญญาณมีนามรูปมีปกติแหละมีการติดมีความพอใจในร่างกายที่เนรมิตด้วยใจ ก็มีสัตตานังเหมือนกัน นี่แหละก็คือขันธ์ห้าครบละ มีขันธ์ห้าเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าสมัยนั้นน่ะ ได้กลายเป็นทิพย์แค่นั้นเองเนรมิตด้วยใจได้ เสร็จแล้วครั้นต่อมาโดยการล่วงไปแห่งกาลนานไกลได้เกิดมีง้วนดินขึ้นปรากฏแก่สัตว์เหล่านั้น ง้วนดินนี้ลอยอยู่ทั่วไปบนน้ำเหมือนนมสดที่บุคคลเคี่ยวให้งวดแล้วตั้งไว้ให้เย็นจับเป็นฝาอยู่ข้างบน ง้วนดินนั้นถึงพร้อมด้วยสีกลิ่นรสมีสีคล้ายเนยใสหรือเนยข้นอย่างดี มีรสอร่อยดุจรวงผึ้งเล็กอันหาโทษมิได้ เมื่อสัตว์เหล่านั้นพากันเอานิ้วช้อนง้วนดินขึ้นลองลิ้มดู รสของง้วนดินได้ซาบซ่านไปแล้ว สัตว์เหล่านั้นจึงเกิดความอยากขึ้น ต่อมาก็ได้พากันพยายามเพื่อจะปั้นง้วนดินให้เป็นคำเป็นคำ ด้วยมือแล้วบริโภค ในคราวที่พากันบริโภคง้วนดินอยู่รัศมีกายของสัตว์เหล่านั้นก็ได้หายไป แสงที่เคยมีที่ซ่านออกจากร่างกายก็ไม่มีเริ่มจะเป็นกายหยาบละ เมื่อรัศมีกายหายไปดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ย่อมปรากฏ เริ่มอาศัยแสงจากดวงอาทิตย์ละไม่ต้องอาศัยแสงจากร่างกายละ กายมันจะเริ่มหยาบขึ้นหยาบขึ้นเรื่อยๆ เมื่อดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ปรากฏดาวนักษัตริย์ดาวทั้งหลายย่อมปรากฏ กลางวันกลางคืนปรากฏ ฤดูปีย่อมปรากฏด้วยเหตุเพียงเท่านี้แลโลกจึงกลับเจริญขึ้นอีก ครั้นต่อมาสัตว์เหล่านั้นพากันบริโภคง้วนดินรับประทานง้วนดินมีง้วนดินเป็นอาหาร ดำรงอยู่ได้สิ้นกาลช้านาน ด้วยเหตุที่สัตว์เหล่านั้นมัวเพลิดเพลินบริโภคง้วนดิน รับประทานง้วนดินมีง้วนดินเป็นอาหาร ดำรงอยู่ได้สิ้นกาลช้านาน สัตว์เหล่านั้นจึงมีร่างกายแข็งกล้าขึ้นทุกที ทั้งผิวพรรณก็ปรากฏว่าแตกต่างกันออกไป บางพวกมีผิวพรรณงามบางพวกมีผิวพรรณไม่งาม ก็เกิดการดูหมิ่นกัน เหมือนเหยียดสีผิวนะ เพราะทะนงตัว ปรารภผิวพรรณเป็นปัจจัยง้วนดินจึงหายไป เมื่อง้วนดินหายไปแล้วก็ได้เกิดมีกระบิดิน สัตว์เหล่านั้นได้ใช้กระบิดินเป็นอาหาร ก็ดูหมิ่นกันอีกทะนงตัวเพราะปรารภผิวพรรณ กระบิดินก็หายไป เมื่อกระบิดินหายไปแล้วก็ได้มีเครือดิน ก็กินเครือดินต่อ ก็ดูหมิ่นกันไปเรื่อยๆ เครือดินก็หายไป แล้วก็ได้เกิดข้าวสาลีขึ้น ในที่ที่ไม่ต้องไถ เป็นข้าวไม่มีรำไม่มีแกลบขาวสะอาดมีกลิ่นหอม มีเมล็ดเป็นข้าวสาร ตอนเย็นสัตว์เหล่านั้นนำเอาข้าวสาลีใดมาเพื่อบริโภคในเวลาเย็นตอนเช้าข้าวสาลีนั้นก็มีเมล็ดสุกแล้วงอกขึ้นแทนที่ ตอนเช้าสัตว์เหล่านั้นนำเอาข้าวสาลีใดมาเพื่อบริโภคในเวลาเช้าตอนเย็นข้าวสาลีนั้นก็มีเมล็ดสุกแล้วงอกขึ้นแทนที่ ไม่ปรากฏว่าบกพร่องไปเลย มีมาตลอด สัตว์เหล่านั้นจึงได้บริโภคข้าวสาลีนั้นเป็นอาหาร ร่างกายก็แข็งกล้าขึ้นทุกที สตรีก็มีเพศหญิงปรากฏ และบุรุษก็มีเพศชายปรากฏ เพศเริ่มปรากฏละหลังจากที่มนุษย์เนี่ยกินข้าว ด้วยว่าสตรีก็เพ่งบุรุษอยู่เสมอและบุรุษก็เพ่งดูสตรีอยู่เสมอ เมื่อคนทั้งสองเพศต่างก็เพ่งดูกันและกันอยู่เสมอก็เกิดความกำหนัด ตอนแรกอยากใช่ไหม อยากในดินก่อนพอกลายมาเป็นราคะละกำหนัดในเพศตรงข้าม เกิดความเร่าร้อนขึ้นในกายเพราะความเร่าร้อนนั้นเป็นปัจจัย เขาทั้งสองจึงเสพเมถุนกัน ก็มีเพศสัมพันธ์กัน ในสมัยนั้นสัตว์พวกใดเห็นสัตว์พวกอื่นเสพเมถุนทำกันอยู่ย่อมโปรยฝุ่นใส่บ้างโปรยเถ้าใส่บ้าง โยนมูลโคใส่บ้างพร้อมกับพูดว่า คนชาติชั่วจงฉิบหาย คนชาติชั่วจงฉิบหายดังนี้ แล้วพูดต่อไปว่าก็ทำไมขึ้นชื่อว่าสัตว์จึงทำแก่สัตว์เช่นนี้เล่า ก็โดนเรียกว่าสังคมเหยียดหยามนะ สัตว์พวกใดเสพเมถุนกันสัตว์พวกนั้นเข้าบ้านหรือนิคมไม่ได้สิ้น2 เดือนบ้าง3 เดือนบ้าง แล้วเขาก็เลยพยายามสร้างบ้านเรือนกันขึ้น เพื่อเป็นที่กำบังอาสัตธรรมนั้น ครั้งนั้นสัตว์ผู้หนึ่งเกิดความเกียจค้านจึงได้เก็บข้าวสาลีมาไว้เพื่อบริโภคเสียคราวเดียวทั้งเวลาเช้าและเวลาเย็น เริ่มสั่งสมอาหาร ต่อมาสัตว์พวกอื่นก็ถือเอาเป็นแบบอย่าง เก็บไว้เพื่อบริโภคสิ้น2 วันบ้าง4 วันบ้าง8 วันบ้าง เมื่อสัตว์ทั้งหลายพยายามเก็บสะสมข้าวสาลีไว้บริโภค เมื่อนั้นข้าวสาลีนั้นจึงกลายเป็นข้าวที่มีรำห่อเมล็ดบ้างมีแกลบหุ้มเมล็ดบ้าง ต้นที่ถูกเกี่ยวแล้วก็ไม่กลับงอกขึ้นแทนที่ ปรากฏความบกพร่องให้เห็น จึงได้มีข้าวสาลีเป็นหย่อมๆ
ขอโอกาสครับมันเตภพภูมิที่ผมก็ว่าผมอ่านมาน่าจะ2 รอบแล้วผมยังไม่ลึกซึ้งเท่าวันนี้เลยโอ้เห็นภาพ นี่ก็เท่ากับว่าสิ่งดีๆก็เริ่มหายไปเรื่อยๆ
ใช่
สัตว์นั้นก็พอกพูนขึ้นพอกพูนขึ้น
ใช่
แล้วมันก็สอดคล้องกับที่มนุษย์ 80,000 เหลือ 40,000 25,000 อ๋อ
ใช่ สอดคล้องกันหมดเลยเห็นไหม
ครับ
ครั้งนั้นสัตว์ผู้หนึ่งเป็นคนโลภสงวนส่วนของตนไว้ ไปเก็บเอาส่วนอื่นที่เขาไม่ได้มาบริโภคสัตว์เหล่านั้นจึงช่วยกันจับสัตว์ผู้นั้นครั้นแล้วได้ตักเตือนว่าแน่สัตว์ผู้เจริญ ก็ท่านกระทำกรรมชั่วช้านักที่สงวนส่วนของตนไว้ไปเก็บเอาส่วนอื่นที่เขาไม่ได้ให้มาบริโภค ท่านอย่าได้กระทำกรรมชั่วช้าเห็นปานนี้เลย แม้ครั้งที่สองเขาก็ยังขืนทำเช่นเดิม แม้ครั้งที่สาม นี่การขโมยเริ่มปรากฏแล้วนะ ท่านผู้เจริญเอ๋ยการถือเอาสิ่งของที่เขาไม่ได้ให้จากปรากฏการติเตียนจากปรากฏการพูดเท็จจากปรากฏ มันยาวนะเดี๋ยวมันจะสรุปให้ฟัง ต่อไปเขาก็เลยสมมุติก็คือแต่งตั้งสัตว์ผู้หนึ่งให้เป็นผู้ว่ากล่าวผู้ที่ควรกล่าว ให้เป็นผู้ที่ติเตียนผู้ที่ควรติเตียนให้เป็นผู้ขับไล่ ก็คือตั้งมหาชนสมมุติ มหาสัมมัตตะ นี่ไงอัครว่ากษัตริย์จึงเกิดขึ้น เหมือนว่าสังคมมันเริ่มมีคนดีคนไม่ดีปะปนอยู่ด้วยแล้วเนี่ยมันจะต้องมีผู้นำที่จะคอยมาจัดการ เพราะนั้น มนุษย์ทั้งหลายเนี่ยก็เลยแต่งตั้งสมมุติกษัตริย์ขึ้น เห็นไหมอันนี้คือเป็นที่มาของกษัตริย์ละ แต่คนที่เป็นกษัตริย์สมัยนั้นก็ต้องเป็นคนที่มีคุณธรรมนะ ก็คือคำว่าขัตติยะนั่นเองกษัตริย์ แล้วก็มีคำว่าราชาเกิดขึ้นราชา เพราะเหตุที่เป็นหัวหน้ายังชนเหล่าอื่นให้สุขใจได้โดยธรรม คือทำให้คนอื่นมีความสุขได้ด้วยธรรมเนี่ย จึงมีการบัญญัติคำว่าราชาขึ้นมา กษัตริย์นี่ยังน้อยกว่าพระราชานะพระราชานี่ต้องทำให้คนอื่นเนี่ยมีความสุขโดยธรรมด้วย พวกพราหมณ์เนี่ยเขาคิดว่าพวกเราควรไปลอยอกุศล ตอนนี้คือมีบาปอกุศลเกิดขึ้นละ ก็จะมีพวก เริ่มหาวิธีพ้นทุกข์นะ พราหมณ์เหล่านั้นพากันสร้างกระท่อม ซึ่งมุงบังด้วยใบไม้ในราวป่า เพ่งอยู่ในกระท่อมซึ่งมุงบังด้วยใบไม้ พวกเขาไม่มีการหุงต้มไม่มีการตำข้าว ทั้งในเวลาเช้าและเวลาเย็น จึงได้พากันเที่ยวแสวงหาอาหารตามคามนิคม และราชธานีเพื่อบริโภคในเวลาเย็นและเวลาเช้า เขาเหล่านั้นครั้นได้อาหารแล้วจึงพากันกลับไปเพ่งอยู่ในกระท่อม ก็คือทำสมาธิอย่างเดียว คือสมัยเนี้ยเขาไม่รู้หรอกเกิดดับเป็นยังไง เขาทำสมาธิอย่างเดียว เพราะฉะนั้นพวกศาสนาพราหมณ์เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะได้แค่สมาธิ แต่ปัญญาไม่มี ไม่เห็นเกิดไม่เห็นดับ การเพ่งเนี่ยพวกเจริญฌาน ชายิกาจึงเกิดขึ้น หลังจากพราหมณ์เนี่ยเข้าไปเพ่ง พอเพ่งมันก็เกิดสมาธิขึ้นมา พวกเจริญฌานจึงเกิดขึ้น แล้วก็จะมีพวกที่เพ่งไม่ได้ เรียกว่าอัจฉายิกา ท่านผู้เจริญเอ๋ยก็สัตว์เหล่านี้ไม่อาจสำเร็จฌานได้ที่กระท่อมซึ่งมุงและบังด้วยใบไม้ในราวป่า เที่ยวไปยังบ้านนิคมใกล้เคียงจัดทำคัมภีร์อยู่ บัดนี้พวกชนเหล่านี้ไม่เพ่งอยู่บัดนี้พวกชนเหล่านี้ไม่เพ่งอยู่ดังนี้ พวกนี้ไม่ได้สมาธิ หาวิธีก็คือทำคัมภีร์ขึ้นมาแล้วสวด คือทำสมาธิไม่ได้ไงก็อาศัยคัมภีร์นี่แหละสวดเพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้เกิดสมาธิขึ้นมา เพราะว่ากำลังไม่มากพอ ก็สมัยนั้นการทรงจำการสอนการบอกมนต์ถูกสมมุติว่าเลว มาบัดนี้สมมุติกันว่าประเสริฐ ตรงนี้หมายความว่าในสมัยนั้นน่ะการทรงจำการสวดมนต์เนี่ย ในสมัยเนี้ยเขาบอกว่าเลวนะเพราะว่าเขาไม่ได้สมาธิไง พวกนี้สมาธิทำไม่ได้ก็เลยไปจัดหามนต์มาสวดกัน พระองค์ก็เลยบอกว่ามาในบัดนี้สมมุติกันว่าประเสริฐพวกสวดเนี่ยคือทำสมาธิไม่ได้ไง อันนี้จบเรื่องพราหมณ์แล้วนะ บรรดาสัตว์เหล่านั้นสัตว์บางพวกยึดมั่นในเมถุน แล้วประกอบการงานเป็นแผนกแผนก อันนี้ตระกูลเวทเริ่มเกิดขึ้นละก็คือพ่อค้าแม่ค้า บรรดาสัตว์เหล่านั้นสัตว์บางพวกประพฤติตนโหดร้ายทำงานต่ำต้อย อันนี้คือพวกสูตรสุทธาสุทธา ก็คือพวกขอทานพวกคนจนน่ะ วรรณะทั้งสี่ก็เกิดขึ้นก็คือกษัตริย์พราหมณ์เวทสูตร อันเดียวกันเวทกับแพทย์ แต่ภาษาไทยเขาจะใช้คำว่าแพทย์อะนะ ภาษาบาลีก็คือเวทสาเห็นไหม อันนั้นเราใช้คำของพระเจ้าดีกว่า ก็คือตระกูลเวท ก็คือพวกพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยพวกค้าขายนั่นเอง ตระกูลสุทธาเนี่ยคือเป็นคนจนเห็นใจไร้ทรัพย์สมบัติ มีสมัยที่กษัตริย์บ้างพราหมณ์บ้างเวทบ้างสูตรบ้าง ตำหนิธรรมของตนจึงได้ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ด้วยประสงค์ว่าเราจะเป็นสมณะด้วยประการดังที่กล่าวมานี้พวกสมณะจึงเกิดมีได้จากวรรณะทั้งสี่เหล่านี้ กษัตริย์พราหมณ์เวทสูตรก็ดีสมณะก็ดีประพฤติกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตเป็นมิจฉาทิฏฐิ ย่อมยึดถือกรรมด้วยอำนาจมิจฉาทิฏฐิเพราะยึดถือกรรมด้วยอำนาจมิจฉาทิฏฐิเป็นเหตุเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรกทั้งสิ้น แต่ถ้าพวกที่ประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตเป็นสัมมาทิฏฐิ เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ อันนี้ทำดีทำชั่วปนกันนะเบื้องหน้าแต่กายแตกย่อมเสวยสุขบ้างทุกข์บ้างก็คือพวกมนุษย์ กษัตริย์ก็ดีพราหมณ์ก็ดีเวทก็ดีสูก็ดีสำรวมกายวาจาใจอาศัยเจริญโพธิปักขิยธรรมทั้ง7แล้วย่อมปรินิพพานในปัจจุบันนี้เทียว ก็บรรดาวรรณะทั้งสี่นี้วรรณะใดเป็นภิกขุสิ้นอาสวะแล้ว มีพรหมจรรย์อยู่จบแล้วมีกิจที่ควรทำทำเสร็จแล้ว วางภาระเสียได้แล้วบรรลุถึงประโยชน์ของตนแล้วหมดเครื่องเกาะเกี่ยวในภพแล้วหลุดพ้นแล้วเพราะรู้โดยชอบ วรรณะนั้นปรากฏว่าเป็นผู้เลิศกว่าคนทั้งหลายโดยธรรมแท้จริง มิใช่นอกไปจากธรรมเลยความจริงธรรมนั้นเป็นของประเสริฐที่สุดในหมู่มหาชนทั้งในปัจจุบันและภายหน้า กษัตริย์ประเสริฐที่สุดในหมู่ชนผู้รังเกียจด้วยโคตร ท่านผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในหมู่เทวดาและมนุษย์ อันนี้พระองค์ก็สรุปตอนท้ายนะว่า ถ้าในหมู่มนุษย์นะ วรรณะกษัตริย์เนี่ยประเสริฐที่สุดแต่ถ้าเป็นพระอรหันต์เนี่ยประเสริฐที่สุดกว่าเทวดาและมนุษย์ อันนี้คร่าวๆการเกิดสังคมมนุษย์ จากที่มนุษย์เนี่ยได้กายสำเร็จด้วยใจเห็นไหม มีรัศมีซ่านไปทั่วกายเลยพอไปกินง้วนดินปุ๊บเนี่ย แสงไม่มีเลย แล้วดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ก็ปรากฏขึ้นมา มันก็มาสู่ยุคของพวกเราเนี่ยได้กายหยาบ เพศหญิงเพศชายก็ปรากฏ
ขอโอกาสค่ะพันเต ตอนช่วงท้ายเราก็ไปเชื่อมกับพระสูตรของพระองค์ได้ที่ว่านกสีจพวกบินมา แล้วมาบวชอย่างเงี้ยค่ะต่างวรรณะกันมาก็ไปเชื่อมกับพระสูตรนั้นได้นะคะพันเต
นกสีต่างๆกันบินมาที่เท้าของพระองค์แล้วกลายเป็นสีขาวหมดเลย